ยิ่งโตยิ่งใช้แววความหล่อสำหรับน้องไตตันลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณพ่อตุ้ยธีรพัฒน์สัจกุล
เพิ่งเดินได้แต่จะวิ่งแล้วมีล้มบ้างอะไรบ้างช่วงบนคือตากับคิ้วนี่ให้เป็นเหมือนนานาไปจมูกกับปากก็อาจจะมาทางพ่อบ้างแต่ก็ผิวขาวเหมือนแม่ก็โชคดีไป
แถมคุณพ่อยังเห่อสุดๆพร้อมประกาศออกสื่อดังลั่นว่าจะขอดันลูกชายสุดที่รักสู่วงการด้วยล่ะค่ะ
ต้องบอกว่าแล้วแต่เขาอะครับผมคิดว่าหลักๆมันคงอยู่บนพื้นฐานของความสนใจและความชอบ
แม่ก็สวยพ่อก็หล่อลูกออกมาก็ต้องหล่อนะคะอยากเข้าวงการเมื่อไหร่ก็ได้เข้าอยู่แล้วนะคะเพราะว่ามีต้นทุนเดิมอยู่แล้ว
เข้าวงการบันเทิงได้ครับดวงนี้คงจะอยู่ได้ในช่วงเด็กๆเท่านั้น confirm ครับ
ก็ต้องรอดูนุ้ยว่าพี่ตุ้ยคงอยากให้ลูกทำในสิ่งที่ตัวเองรัก
ถ้าเขาสนใจในด้านไหนผมคิดว่าทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นบันเทิงหรือจะเป็นกีฬาหรือจะเป็นดนตรีเชื่อว่าถ้ามันอยู่บนพื้นฐานความชอบของเขาเองเขาจะทำได้ดี
แต่แหมแหมแบบนี้มันช่างตรงกับที่เขาเรียกกันว่าป๋าดันเต็มตัวเป๊ะเลยนะเจ้าคะป๋าตุ้ยค่ะ
ใจ บอกว่าใช่เธอ เพียงได้เจอ ก็เพ้อก็หวั่นไหว